รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
ไขปริศนาอภินิหาร กุมารทองศักดิ์สิทธิ์ เด็กวัดเจดีย์ปรากฏการณ์ลึกลับ ไอ้ไข่..กุมารทอง
มาได้บนไอ้ไข่ และก็ได้สมความปรารถนา
เราก็ศรัทธาแรงกล้าค่ะ
เอารูปไอ้ไข่ไปตั้งไว้บูชาไว้ที่บ้านเลยก็ที่บ้านบางทีก็ได้ยินเหมือนเด็กเดินอยู่บนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
บันทึกลึกลับ